ทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมีเหตุและผลของมันเสมอ
ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
น้องสาวกูเองอะ การแต่งงานของเราจะต้องเป็นความลับ
ห้ามให้ใครรู้เด็ดขาด
นี่คิดอะไรลามกอยู่ปะเนี่ย
เอาเถอะน่ะ แค่ฉันได้แต่งงานได้กับเขาเนี่ย ฉันก็เหมือนกับถูกหวยแล้วนะเว้ยแก
แล้วได้กันยัง
ถ้าเทียนปฏิเสธพี่ เทียนก็กอดเก้าอี้ตัวเองดีๆแล้วกัน และพนันได้เลย เทียนก็ต้องยอมแพ้พี่อยู่ดี
ต่อไปเนี้ยจะเล่นบทผู้ช่วย แล้วก็บทเมียของพี่เทียนให้สมบทบาทเลยนะคะ
ฉันเคยเชื่อสนิทว่าเธอมีความซับซ้อนน้อยที่สุด แต่ทำไมกลายเป็นว่าฉันเดาใจเธอยากขึ้นเรื่อยๆ
ฉันจะทำให้เธอรู้ว่าเธอคิดผิดที่กล้าต่อกรกับคนอย่างฉัน
เมื่อไหร่จะตกหลุมรักเมย์สักทีอะฮะ จีบจนเหนื่อยแล้วนะ รู้เปล่า อยากรู้จังเลยว่าถ้าปล้ำสามีตัวเองเนี่ยมันจะผิดกฎหมายข้อไหน
เมย